สวัสดีครับ ผมนายสุวชาพรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ชิ้นงานที่จะมาทำในครั้งนี้คือ ตัวประครองเบาะ เริ่มต้นคำสั่ง File New Part ให้เลือกคำสั่ง ทรี ดี Sketch จากนั้น Sketch ตามรูปเลยนะครับ สามารถกดแท็บเพื่อเปลี่ยนแกนได้ ให้วาดเส้น center line ก่อน จากนั้นวาดเส้นลายดังรูป กำหนดขนาดเส้น center line หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ความสูงของเส้นลาย สี่สิบ มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และสูง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ตามรูป จากนั้นใช้คำสั่ง Fillet สิบ มิลลิเมตร ที่ปลายซ้ายและขวา และ Fillet สามสิบห้า มิลลิเมตร บริเวณตรงกลาง จากนั้นสร้าง plane ที่จุดปลาย และวาดวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด มิลลิเมตร และใช้คำสั่ง Sweep โดยให้เลือก Thin Feature เป็น หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นให้ทำการใส่สี ชิ้นงานตัวประคองเบาะของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ